นะความจริงแล้วเขาเชื่อนะครับเขาเชื่อเขาก็ยังกล่าวเลยบอกว่าท่านเป็นอนันตชินะนะแล้วก็หลีกไปนะครับตอนหลังก็ไปอยู่กับนายพรานใช่ไหมนายพรานก็มีลูกสาวแล้วก็ไปหลงรักลูกสาวในพรานนะนายพรานก็อุปถากคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะพอนายพรานไม่อยู่นะให้ลูกสาวมาอุปถากให้มาถวายอาหารก็เลยไปหลงรักนางจาปานะครับตอนหลังก็เลยนะไม่ยอมกินข้าวนะนายพรานก็เลย ยกลูกสาวให้นะยกลูกสาวให้ก็นะคลอดลูกออกมานางจาปาก็อยู่ด้วยกันคลอดลูกออกมาก็ชอบกล่อมลูกล้อเลียนอุปกะชีวกบอกเจ้าลูกคนหาบเนื้อเจ้าลูกนักบวชเจ้าลูกบรรพชิตนะก็ร้องเพลงล้อเลียนนะนี่ก็เป็นคนคงจะขี้น้อยใจอะนะมาล้อเลียนเรานึกว่าเราไม่มีที่พึ่งหรือนึกว่าเราไม่มีที่ไปใช่ไหมเดี๋ยวจะไปแล้วนะ นะก็นางนี้ก็คิดว่าไม่ไปจริงๆหรอกนะก็ล้อเลียนล้อเล่นอยู่นั่นนะครับจนกระทั่งญาณเขาแก่กล้านะเขาคงจะเห็นโทษของการอยู่ครองเรือนแล้วล่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการอยู่ครองเรือนนี่ไม่มีสาระอะไรนะ การมีคู่ครองกันก็จะเพลิดเพลินกันไม่นานหรอกนะสักพักเดียวโดยเฉพาะถ้าคลอดลูกแล้วนะตอนนี้นี่โอ้โหนี่ไปเร็วๆได้นี่ยิ่งดีมากเลยนะ นะมันก็ ธรรมชาตินะครับตัณหาตัณหานี่ชอบของใหม่นะ นะชอบเปลี่ยนนะชอบของใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่เป็นคู่ครองกันจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรได้นะก็แสดงว่ามีคุณธรรมพอสมควรไม่เช่นนั้นก็เป็นผู้ที่อดทนพอสมควร นะถึงอยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งนะครับยุคนี้นี่เปลี่ยนง่ายกว่ายุคก่อนมากเลยนะเพราะว่ายุคก่อนนั้นไม่มีปัจจัยที่จะทำให้เปลี่ยนถ้าใครเปลี่ยนคู่ครองนี้ถูกตำหนิมาก แล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่เป็นปัจจัยให้เปลี่ยนด้วยนะครับใครเปลี่ยนคู่ครองบ่อยๆนี่อยู่ในสังคมนั้นไม่ได้ นะแต่ว่ายุคนี้วัฒนธรรมทางตะวันตกเนี่ยมันแพร่เข้ามานะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนคู่ครองนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาง่ายมากเลยเขามีคู่เปลี่ยนสลับคู่อะไรกันด้วยใช่ไหม นะเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าทำให้ขาดศีลธรรมหมด บำเพ็ญสมณธรรมประพฤติธรรมะก็ไม่ได้นะครับจะไม่เจริญด้วยคุณธรรมต่างๆเพราะว่าถ้ามาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของกามเรื่องของสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะไม่ฝักใฝ่ในการที่จะเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็จะหมกมุ่นแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันไม่อิ่ม นะไม่มีอิ่มนะแต่มันต้องเปลี่ยน ตัณหาต้องเปลี่ยนไม่งั้นเรื่องอะไรอ่ะคู่ครองเราก็เราก็ต้องรักของเราใช่ไหม นะแต่ว่าเอามาเปลี่ยนคู่ครองกันได้อ่ะ นะครับมันก็เป็นธรรมชาติที่เสื่อมทรามลงมากๆแล้วอีกหน่อยนะอีกหน่อยนี่พ่อแม่ลูกนี่สมสู่กันเลยเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานเลย นะไม่มีความละอายแล้วนะยุคต่อไปนะคุณธรรมศีลธรรมนี่เสื่อมทรามมากเท่าไหร่นะครับนะการประพฤติต่างๆก็ยิ่งมีการแสดงออกมาที่เลวทรามมากเท่านั้นนะ นะก็พระพุทธเจ้านั้นก็แสดงธรรมนะครับมีวิริยะนะมีความไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยก็เพื่อที่จะให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นนะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ได้พ้นจากทุกข์พระองค์ทรงแสดงธรรมก็ไม่ทรงหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยนะครับนะไม่หวังอามิสสินจ้างนะแต่ว่าหวังให้สาวกนั้นบรรลุธรรมะ นะแต่ว่าแม้ว่าไม่บรรลุธรรมะก็ไม่ได้ผิดหวังนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าความผิดหวังเป็นชื่อของ กิเลสประเภทไหน ผิดหวัง โทสะนะ หวังเป็นชื่อของโลภะผิดหวังเป็นชื่อของโทสะนะครับผิดหวังก็คือความทุกข์ใจโทมนัสนั่นเองนะหวังให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครที่ไม่มีความหวังหรอก นะผู้ที่เป็นพระอรหันต์นะครับก็ยังมีความปรารถนาหรือว่ามีความหวังแต่ว่าไม่ได้เป็นอกุศลนะเป็นกิริยาแทนนะครับเพราะว่าความหวังนั้นคืออะไร ความหวังนั้นก็คือสิ่งที่ตั้งเอาไว้ นะตั้งเอาไว้ในอนาคตซึ่งทุกคนต้องมีใช่ไหม นะหวังจะปรินิพพานบ้างไหมเนี่ย หวังหรือเปล่า ฮะไม่หวังเลยเหรอ อ๋อ หวังในอนาคตนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะมีโอกาสปรินิพพานการตั้งความปรารถนานั่นแหละนะครับตั้งความปรารถนานะก็เป็นความหวังอย่างหนึ่งนะ นะ การตั้งเป้าหมายไว้ในอนาคตนั้นคือความหวังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรกำหนดการหรือว่าหมายการหรือว่าการเตรียมตัวในอนาคตเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนคิดถึงอยู่แต่ปัจจุบันยังไงก็ไม่เจริญ นะครับไม่มีทางเจริญเลยไม่ได้คิดถึงวันรุ่งขึ้นไม่ได้คิดถึงวันต่อไปไม่ได้คิดถึงวันต่อต่อไปนะครับพวกแม่บ้านทั้งหลายนี่ก็ต้องมีความหวังมากเลยใช่ไหมหวังว่าวันนี้ ฝนจะไม่ตกเพราะว่าถ้าฝนตกแล้วเดี๋ยวซักผ้าไม่ได้ นะหวังว่าวันนี้ตลาดเขาคงจะไม่ปิดหรอกนะเพราะว่าตลาดก็ปิดซื้อกับข้าวก็ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยความหวังเนี่ยมีตลอดเวลาอ้าวพรุ่งนี้วันพระต้องไปใส่บาตร ใช่ไหม นะต้องมีการกำหนดการตลอดเวลาเพราะนั้นถ้าใครไม่แยบคายหวังด้วยอกุศลถ้าผิดหวังก็ทุกข์มาก แต่ถ้าคนมีการแยบคายนะครับก็เป็นความหวังความคาดการหรือว่าการตั้งเอาไว้นะโดยที่มีความแยบคายเพราะว่ามันเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตก็จะไม่ผิดหวังถ้ามีความแยบคาย ฉะนั้นทุกคนก็มีความหวังกันทั้งนั้นแหละจนกว่าเมื่อไหร่นะครับจะสิ้นกิเลสนะสิ้นกิเลสแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะอนุเคราะห์คนอื่นก็คือตั้งเหตุการณ์อะไรต่างๆโดยที่ไม่ต้องผิดหวังได้อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหวังให้พระภิกษุสองกลุ่มคือโกสัมพีไม่ทะเลาะกันใช่ไหมแสดงธรรมะด้วยวิริยะมากเลยชาดกเป็นสิบสิบสูตรนะครับแต่ว่าพระภิกษุก็ไม่ยอมเลิกทะเลาะกันแต่พระองค์เสียใจหรือเปล่า ไม่ได้เสียใจนะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็รู้วิธีทรมานก็คือต้องหลีกไป นะถ้าไม่หลีกไปแล้วเหมือนกันนะถ้าลูกทะเลาะกันเนี่ยนะครับพ่อแม่นะถ้าอยู่ตรงนั้นไม่ยอมเลิกทะเลาะกันนะ เพราะว่าลูกเนี่ยก็ต้องการให้พ่อแม่เข้าข้างใช่ไหม แต่ถ้าเกิดพ่อแม่หลีกไปนะเดี๋ยวมันเลิกกันเอง นะแต่ส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ไม่ใช่ไหมพ่อแม่ก็จะต้องห้ามนั่นแหละนะห้ามแล้วนะลูกคนไหนมันฟ้องเก่งนะแล้วแล้วก็พ่อแม่ไม่เข้าข้างเขาเขาก็จะต้องร้องไห้ใช่ไหมนะไม่ยอมเข้าข้างเรานะครับก็เป็นธรรมชาตินั้นอุบายของพระเจ้าก็คือหลีกไปพอหลีกไปแล้วนี่นะเขาไม่รู้จะนะหาที่พึ่งหรือว่าไม่รู้จะไปฟ้องใครนะครับนะก็โดนคฤหัสถ์นะทรมานตอนหลังก็คืนดีกันได้นะ พระพุทธเจ้านั้นแสดงธรรมโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ กรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นปทัฏฐานแห่งบารมีทั้งหลายนะถ้าบารมีของเราเนี่ยเราบำเพ็ญบารมีทั้งหลายนี่อะไรเป็นปทัฏฐานรู้ไหม ปทัฏฐานก็หมายถึงเหตุใกล้อะเหตุใกล้ของบารมี เหตุใกล้บารมีของสาวกทั้งหลายคือ คือ คืออะไรเอ่ย เหตุใกล้ของบารมี คือปัญญาคือปัญญาถ้าไม่มีปัญญาบำเพ็ญบารมีไม่ได้นะครับถ้าไม่มีปัญญาคุณให้ทานแบบไม่มีปัญญานะมันจะไม่เป็นทานบารมีถ้าคุณรักษาศีลแต่ไม่มีปัญญาก็ไม่เป็นศีลบารมีด้วย นะมีการประพฤติเนกขัมมะนะมีการอดอาหารสมาทานศีลแปดนะแต่ว่าไม่มีปัญญาก็ไม่เป็นเนกขัมมะบารมีนะครับคุณจะไปอดทนอดกลั้นนะยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นบารมีเลยเพราะว่าขาดปัญญาไม่รู้ว่าบารมีนี้ทำเพื่ออะไรจุดประสงค์คืออะไรขัดเกลากิเลสได้อย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นสาวกทั้งหลายบำเพ็ญบารมีต้องมีปัญญาเป็นปทัฏฐานเป็นเหตุใกล้ แต่ว่าถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบำเพ็ญบารมีตอนนี้เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีกรุณาเป็นปทัฏฐาน นะมีกรุณาเป็นปทัฏฐานนะก็คือ ความกรุณานั่นแหละจึงปรารถนาว่าจะบำเพ็ญบารมีเนี่ยเพื่อที่จะตรัสรู้แล้วมาสั่งสอนสรรพสัตว์ขนสัตว์โลกออกจากวัฏฏะ นะครับแล้วกรุณานี่เป็นบารมีไหม กรุณาบารมีหรือเปล่า กรุณาบารมีมีไหม มุทิตาเป็นบารมีไหม มีหรือเปล่า อ่ามีแต่เมตตากับอุเบกขาใช่ไหม เป็นบารมีอะไรอ่ะ กรุณาเป็นบารมีอะไร นะกรุณานะครับถ้าเราเห็นคนที่เขาตกยาก เขาได้รับความลำบากเราก็กรุณาเขามากก็เลยให้ทาน นะถามว่าให้ทานนี้ด้วยกรุณาหรือเปล่า นะขอให้ทานนี้จงเป็นปัจจัยกับพระนิพพานถามว่าเป็นกรุณาไหม เป็นกรุณาเป็นทานบารมีได้ไหม เป็นได้ นะคนนี้เนี่ยเขาไม่ฉลาดนะก็ทำแต่บาปกรรมก็เลยกรุณาเขามากเลยว่าเขาจะต้องไปเกิดในอบายเพราะฉะนั้นแสดงธรรมให้เขาฟังสักหน่อย เป็นการให้เหมือนกันใช่ไหมให้ธรรมะเป็นทาน แต่ก็เป็นกรุณาแล้วก็เป็นบารมีด้วยถ้าหวังที่จะออกจากวัฏฏะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาไปเข้าในบารมีสิบอันไหนได้ก็จัดว่าเป็นบารมีนั้นแต่จุดประสงค์คือเพื่อออกจากวัฏฏะนะ จึงจะเป็นบารมีแต่ตัวกรุณาจริงๆแล้วกรุณาบารมีไม่มี นะครับมุทิตาก็ไม่มีนะมุทิตาบารมีก็ไม่มีแต่ว่าขณะที่เห็นเขาได้ดีมีสุขแล้วไม่ยินดีกับเขาก็รู้ว่าอ้าวนี่อิจฉาเหล่านี้มันจะทำให้เกิดในอบายนะเพราะฉะนั้นจงกำจัดความอิจฉาริษยาเสียเถิดไม่เช่นนั้นนี่จะไม่ถึงพระนิพพานเลยนั้นก็อนุโมทนามุทิตายินดีด้วยนะในการที่เขาจะได้รับความสุขได้ดีมีสุขอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะไปเข้าวิริยะบารมีก็ได้ นะมีความเพียรในการที่จะข่มกิเลสขันติบารมีอดกลั้นอดทนต่อความโกรธที่จะเกิดขึ้นโดยที่แสดงมุทิตากับคนอื่นเขา นะเพราะนั้นก็สามารถที่จะสงเคราะห์บารมีอื่นได้นะครับ นะพระพุทธเจ้านี้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากนะครับแม้ว่าพระองค์สามารถที่จะพ้นทุกข์ไปได้ลำพังพระองค์เองแล้วแต่ว่าก็ยอมทนทุกข์ลำบากโดยประการต่างๆนะถึงเสียอสงไขยแสนกัปเพื่อที่จะมาอนุเคราะห์นะกับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับแสดงธรรมนะเพื่อจะตรัสรู้แล้วก็มาแสดงธรรมยกสรรพสัตว์นั้นออกจากวัฏฏะนะข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการด้วยเสียงเกล้าแด่พระชินเจ้าพระองค์นั้นผู้อำนวยมัทุรสคือพระนิพพานแก่หมู่ภมรก็คือสาธุชน นะพระพุทธเจ้าทรงอำนวยอำนวยคืออะไร อำนวยก็มาจากคำว่า ช่วย นะช่วยก็คืออำนวยนะครับอนุเคราะห์นั่นเองทรงอนุเคราะห์ด้วยมัทุรสมัทุรสแปลว่าอะไร มัทุรส รสน้ำผึ้งรสน้ำผึ้งคือรสหวานนั่นเองนะครับ นะมัทุรสคือพระนิพพานทำไมพระนิพพานถึงเป็นรสน้ำผึ้งรสหวานล่ะ เพราะอะไร เพราะรส หวานทำให้เกิดความสุขไหม ทำให้เกิดความสุขความสุขแล้วทำให้เกิดความสงบหรือเปล่า ก็ทำให้สงบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่หิวโหยมาพอได้รับริมรสอาหารหรือว่ารสที่หวานๆนะครับโดยเฉพาะเหงื่อออกมากๆนะถ้าได้ดื่มของหวานหน่อยใช่ไหม เออชื่นใจเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เรียนธรรมะเครียดๆนะก็ออกไปดื่มน้ำหวานสักหน่อยนึงนะมันก็ทำให้สมองปลอดโปร่งได้ใช่ไหมนะก็ทำให้สมองแล่นได้นะครับ ฉะนั้นมัทุรสเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงอำนวยมัทุรสก็คือพระนิพพานเพราะว่าพระนิพพานนั้นมีรสแห่งความสุขซึ่งความสุขนั้นจะทำให้เกิดความสงบนะความสงบเหล่านี้ก็เรียกว่า วิมุตติรส เป็นรสของความหลุดพ้น เพราะว่า ความสุขเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิใช่ไหมสมาธิก็เป็นปัจจัยกับการรู้เห็นตามความเป็นจริงสามารถทำให้ตรัสรู้ได้นะครับแต่ว่าพระนิพพานนี้นะสภาพของพระนิพพานนั้นนะเป็นความสุขเป็นความสงบแล้วก็เป็นความหลุดพ้นเพราะฉะนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งพระไตรปิฎกนะครับพระสูตรพระวินัยพระวิธรรมนั้นมีรสเดียวกันก็คือวิมุตติรส นะทำให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงนะครับฉะนั้นพระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่ควรจะปรารถนานะครับทำกุศลทุกครั้งก็ควรจะปรารถนาพระนิพพานนะเมื่อตั้งความปรารถนาไว้แล้วแม้กระทั่งหลงลืมสติไปเกิดในชาติภพต่างๆการตั้งความปรารถนานั้นแหละจะไปกระตุ้นเตือนทำให้เมื่อได้ยินได้ฟังพระธรรมก็จะน้อมเข้ามาในการที่จะศึกษาพระธรรมหรือว่าแม้ไม่ได้ยินได้ฟังพระธรรมนะแต่เมื่อมีทุกข์ก็จะเกิดการกระตุ้นทำให้แสวงหาความพ้นทุกข์โดยถูกต้องเพราะว่าคนเรานี่มีทุกข์กันทุกคนแหละ แต่ว่าเวลาที่มีทุกข์แล้วใครจะแสวงหาทางพ้นทุกข์ได้โดยวิธีการอะไรบางคนก็มีทุกข์ก็ไปดื่มสุราใช่ไหมนะไปเสพยาเสพติดนะไปเที่ยวตามผับตามเธคตามอะไรต่างๆเหล่านี้ นะอันนั้นก็เข้าใจว่าเป็นทางพ้นทุกข์แต่ความจริงแล้วก็เพิ่มทุกข์ให้อีก นะเพราะฉะนั้นก็การอธิษฐานให้เราได้ถึงพระนิพพานให้ได้พบกับพระสัทธรรมให้เกิดในประเทศอันสมควรเหล่านี้ก็มีผลนะครับ ทรงประทานโอสถก็คืออมตะบทอันเป็นสาระแห่งพระบารมีพระนิพพานชื่อว่าอมตะบทนะครับเป็นบทที่ไม่ตายถ้าใครถึงแล้วก็จะถึงความไม่ตายเพราะว่าที่ไม่ตายก็เพราะว่าไม่ต้องมีการเกิดแต่ทำไมอมตะนิพพานจึงเป็นโอสถโอสถแปลว่าอะไร แปลว่ายานะครับพระนิพพานนั้นเป็นยารักษาโรคก็คือกิเลสทั้งหลายแต่ว่าตัวที่เข้าไปทำลายโรคจริงๆนั้นนะจริงๆแล้วก็คืออริยมรรคนะ แต่ถ้าอุปมาว่าพระนิพพานเป็นยาเพราะนั้นก็ นะมรรคจะเปรียบเป็นอะไรดี อ่ามรรคเป็นวิธีการนะครับมรรคเป็นวิธีการเป็นเครื่องนำนะถ้าจะเปรียบถ้าเกิดพระนิพพานเป็นยาน้ำนะ อริยมรรคก็เป็นเข็มมาแหละนะนำเข้าฉีดเข้าไปสู่ร่างกายนะครับฉะนั้นพระนิพพานเนี่ยนะจริงๆแล้วอ่าไม่ใช่เป็นตัวประหารกิเลส แต่อริยมรรคเป็นตัวประหารกิเลสนะแต่อริยมรรคต้องมีพระนิพพานเป็นอารมณ์จึงสามารถที่จะประหารกิเลสได้เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่อุปมาบางที่ก็แสดงว่าอริยมรรคนั่นแหละเป็นยา เป็นโอสถนะครับเป็นอะไร อ่าเขาเรียกว่ายาถ่ายยาสำรอก นะครับยาถ่ายก็มียาสำรอกก็มีนะอริยมรรคมีองค์แปดหรือว่าสัมมัตตะสิบเนี่ยนะครับเป็นยาถ่ายเป็นยาสำรอกกิเลสทั้งหลายนะแต่ในที่นี้ก็อุปมาว่านิพพานนั้นเป็นยานะครับเป็นอมตะบทคือถ้าใครสามารถที่จะบริโภคหรือว่าฉีดหรือว่าทำให้ยาเหล่านี้อยู่ในใจนะก็สามารถที่จะสำรอกนะหรือว่าสามารถที่จะทำลายโรคก็คือกิเลสทั้งหลายออกได้แล้วอมตะบทเหล่านี้ก็เป็นสาระแห่งพระบารมีด้วย สาระแปลว่า อะไรแปลว่าอะไรสาระ แปลว่าแก่นแปลว่าแก่นนะสาระแปลว่าแก่นนะครับ เคยได้ยินคำว่าแก่นสารไหม แก่นสารก็คือแก่นแก่น นะแก่นกับสาระนั่นเองอ่ะแก่นกับสาระจริงๆก็คือแก่นแก่นนะนะแก่นแท้จริงของการบ่มหรือว่าการสั่งสมบารมีของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะครับก็คือเพื่อนิพพานใช่ไหม นะสั่งสมบารมีมาทั้งหมดเพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะตรัสรู้พระนิพพานเพราะฉะนั้นอมตะบทนี้คือแก่นนะครับนะเป็นสาระแห่งพระบารมีทั้งปวงซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ประสบแล้วแล้วก็แสดงแก่พระสาวกทั้งหลายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประจักษ์แจ้งสำหรับเรานะซึ่งเราก็ต้องบำเพ็ญนะถ้าเราไม่ปรารถนาหรือว่าไม่อบรมเจริญปัญญาเพื่อให้ถึงพระนิพพานนะเวียนว่ายไปในวัฏฏะอย่างนี้ไม่มีวันสิ้นสุดก็ จะต้องประสบกับทุกข์อีกนับไม่ถ้วนเลยนะครับ ทรงกำจัดความเศร้าหมองเพราะกิเลส กิเลสนั้นเป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตนะครับเพราะว่าทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตได้ นะจิตที่มีโลภะมากๆโลภะนั้นทำให้เศร้าหมองนะถ้ามีโลภะมากๆก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตนั้นผ่องแผ้วผ่องใสเจริญด้วยปัญญาไม่สามารถที่จะเห็นแจ้งธรรมะตามความเป็นจริงได้ถ้ามีโทสะมากๆก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตนะยกระดับจิตให้สูงขึ้นได้เพราะว่าโทสะนั้นปฏิฆะก็คอยข่มคอยกดทำให้จิตนั้นตกต่ำ หรือว่าถ้ามีโมหะความหลงนะอยู่ในจิตก็ไม่สามารถยกระดับจิตได้โมหะนี่หนักไหม ทั้งหนักทั้งมืด นะโมหะนี่เป็นความมืดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาให้จิตนั้นผ่องใสให้ยกระดับกิเลสประเภทอื่นๆก็เหมือนกันกิเลสมีกี่อย่างนะ สิบอย่างอะไรบ้างจำได้ไหม นะอกุศลเจตสิกมีสิบสี่ก็ออกสี่ก็เหลือสิบไง โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาถีนะ นะถีนะแล้วก็ อะไรอีก โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิ นะแล้วก็ วิจิกิจฉาวิจิกิจฉา อุทธัจจะอุทธัจจะกิเลสอหิริกะอโนตตปะ นะครับแล้วก็ถีนะถีนะมัจฉริยะไม่ใช่กิเลส นะครับ อิสามัจฉริยะกุกุจจะแล้วก็มิทะสี่อย่างนี้ไม่ใช่กิเลสนะครับที่เหลือโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐินะวิจิกิจฉาแล้วก็อุทธัจจะอหิริกะอโนตตปะสิบอย่างนี้เป็นกิเลสกิเลสหมายถึงสภาพที่ทำให้จิตเศร้าหมองเมื่อเศร้าหมองแล้วไม่ผ่องใสก็ไม่สามารถที่จะแจ่มแจ้งนะเห็นจริงในธรรมะทั้งหลายใช้จิตนั้นทำประโยชน์อะไรไม่ได้ปัญญาจะเห็นธรรมะก็ต้องอาศัยจิตเป็นฐานด้วยนะ นะถ้าไม่มีจิตเป็นฐานให้ปัญญาปัญญาก็จะไปรู้อารมณ์อื่นไม่ได้ถ้าจิตไม่เกิดปัญญาก็เกิดไม่ได้นะครับแล้วถ้ายังคงมีจิตเศร้าหมองอยู่จิตก็เป็นอกุศลอกุศลก็ไม่สามารถที่จะเห็นธรรมะได้อย่างแจ่มแจ้งนะครับเพราะนั้นก็จะต้องยกระดับจิตก็คือจะต้องเปลี่ยนจากอกุศลให้เป็นกุศลแล้วก็ให้มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีกำลังของอินทรีย์กำลังของสติวิริยะสมาธิศรัทธาปัญญาต่างๆเพิ่มขึ้นจึงสามารถที่จะพัฒนาจนกระทั่งหมดจดจากกิเลสได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นทรงอำนวยก็คือช่วยเหลือคือมอบมัทุรสนะครับ หมายถึงพระนิพพานให้แก่หมู่ภมรก็คือสาธุชนนะสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับภมรภมรคือ แมลงผึ้งทั้งหลายนะครับแมลงผึ้งแมลงภู่ทั้งหลายภมรทั้งหลายก็ชอบดูดดื่มน้ำหวานใช่ไหมนะเกสรดอกไม้ต่างๆก็มีน้ำหวานอยู่เพราะนั้นก็พระพุทธเจ้าก็เหมือนกับผู้ที่มอบมัทุรสก็คือน้ำหวานน้ำผึ้งต่างๆนะก็คือพระนิพพานให้แก่พระสาวกทั้งหลายผู้ที่เป็นสาธุชนนะเป็นคนดีดีด้วยอะไร ด้วยศีลด้วยสมาธิแล้วก็ด้วยปัญญาต้องมีศีลดีมีสมาธิดีมีปัญญาดีจึงสามารถที่จะไปดูดดื่มเอาน้ำหวานที่พระพุทธเจ้าทรงอำนวยหรือว่าประทานให้ได้นะครับ นะแล้วก็ทรงประทานโอสถก็คืออมตะธรรม